อีสานลูกอีสานคนนี้ เจ้าของรางวัล อันดับหนึ่งของชันลิกอวอร์ดฤดูกาลที่แล้วครับ กับศิลปินเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ้งอิง คนนี้ มีพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจ นาเด้อแฟนหักหมู ให้มันให้แก่น กราบจากแฟนๆขอความเห็นใจ ตราบใด หมอลำยังคง ลูกสาวอีแม่อีพ่อ ยังข้าวเหนียวเยีย ได้เสมอบาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังงานลอย และคอยทดสอบให้ได้เป็นแรงเต็มร้อยใช้วิชา อดทน นา โอ้ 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 ละนอ โอ้ โอ้ โอ้ละนอ โอ้ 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 ละนอ ต้องสอบให้ผ่านวิชา
ศิลปินเลือดอีสาน ลูกหลานพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษ ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเลยครับ
เพราะความจนบ่แอ เรื่องความพ่ายแพ้ บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นที่ต้องมีเสริมแรงกินรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาเก่าทนหาเงิน การบ่ลืมให้เกียรติความจน ยิ้มเอาดาวน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้านเดียวกัน
ขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มอบให้ศิลปินคนนี้นะครับ เราสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ขอลืมครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด กับผลงานเพลงที่กำลังเป็นไวรัลใน TikTok ในตอนนี้ครับ เอิ้นฮัก ห้างเพลงร้อยครับสาวสำน้อยคอยหักครับ
หัวใจต่อรอ บ่นอน้อยบ่ตอนความ นี้น้องยังคอยสู้สิซอยแม่น้องบ่มี ไผ มาสงสารทางหากความทางมาโลดเด้อพี่อย่าลงลวงหลอกให้ลงว่าที่ ห่างพี่ ทางพี่หาอยู่ ละฟ้าเอ้ยสร้างบ่อยู่ จองเอาหัวมาใจ เอ้ย และพวกเป็นสาวทางไทยใหญ่ขึ้นมา คนิ่งสู่ และผู้สิสู้ บ่มี จอย
หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งมาแรงกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ สาวสบายไม่หัก
จ้าแม่จ้า โอ้ยได้สายว่าของไอ้กับไฟเป็นจันว่าของไอ้กับไฟเป็นจันหัวใจนางลำพันของพี่ยอดสร้างมาตอนไหนมาพี่แน่สร้างมาตอนไหนมาพี่แน่สบายเรียกเพื่อนลบหัวแล้วก็นอนที่ชมแต่งมาเรียกน้องแต่คนที่น้องจับต้องได้มาแล้วพี่จับต้องได้มาแล้วพี่น้องวันนี้ไปกันไหนเจ้านางเจ้าลูกหลานทางที่เดินเจ้าลูกหลานทางที่เดินสาวน้อยลำเพื่อนเดินมาแค่นอน ความรักละลายสองไปแต่ว่านั้นน้อยของที่คนคนอ้อยจะบอดเป็นสันเลยจะบอดจะบอดเป็นสันเลย ยังพอยังแต่ปัญหาหัวใจกีฬายังวงแดงต้องแต่ยังเป็นใจหัวใจยังใหญ่กว่ากูหัวใจยังใหญ่กว่ากู ยืนไปสู้แพ้สู้ยังหายืนไปสู้แพ้สู้ยังหาหัวใจยังหาบ้านตอนนี้ถ้าได้พี่ผู้นั้นได้เอกสารที่เป็นคนใดคือเป็นของน้องจับต้องไว้เป็นขอแอบแทนเธอจับต้องไว้เป็นขอแอบแทนมันไม่คนใดทั้งเลย น้องเจ้าอาจารย์เจ้าอาจารย์ยังอ่อนแอมาแม่มาแต่มาใจตาน้อยเตรียมตัวนะจ๊ะ I love you ไปพูดอยู่เอาใจ ไอ้เป็นผู้ใดละผู้พอ ไอ้ที่ตามที่ต้องที่มองที่มาที่นางน้อยใจสมอยก็ยังว่าได้เนื้อคู่ มันยังมีผู้เขาละผู้ยังเอา บ่ที่เฮาสิบ่มีมาแค่พอ ใจ
แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อย วันแล้ววันแล้ว
ใจหัวใจใจหัวใจหัวใจทำมาตัวเกินถ้าเอวใจห้ามหามาตัวใจตัวทันไม่พอ น้อยจอย